สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua นะคะ วันนี้แอดมินชวนทำเมนูแกงกะทิหมูใส่ฟักทองนะคะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดนะคะ แอดมินเขียนไว้ด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะคะ เราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราทำการตั้งหม้อนะคะ เราจะแกงโดยใช้หม้อนะคะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ จากนั้นรอจนกระทั่งกะทิเริ่มร้อนแล้วนะคะ เราจะทำการใส่พริกแกงเผ็ดค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ จากนั้นนะคะทำการผัดตัวพริกแกงแล้วก็กะปินะคะ ให้ละลายเข้ากันดีกับกะทินะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งกะทิเริ่มแตกมันนะคะ หลังจากละลายเข้ากันดีและกะทิแตกมันแล้วนะคะ จากนั้นแอดจะทำการปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ จากนั้นใส่เนื้อหมูที่หั่นไว้ได้เลยนะคะ จะเป็นเนื้อหมูติดมันนะคะ แอดจะทำการเติมน้ำปลาก่อนนะคะ แล้วจึงค่อยใส่หมูลงไปนะคะ ทำการผัดหมูให้เข้ากันดีกับพริกแกงนะคะ ตรงนี้นะคะจะช่วยทำให้ตัวหมูไม่จืดนะคะ จะมีรสเค็มนิดๆของน้ำปลานะคะ หลังจากผัดหมูกับเครื่องแกงแล้วนะคะ ให้ความสุกของหมูสุกสัก 70-80% นะคะ จากนั้นค่อยเติมหางกะทิลงไปนะคะ คนเล็กน้อยนะคะ ให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ รอจนกระทั่งกะทิเดือดจัดค่ะ ตอนนี้กะทิของเราเดือดจัดแล้วนะคะ หมูของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นใส่ฟักทองลงไปนะคะ แอดจะทำการปอกเปลือกฟักทองออกบ้างเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากเปลือกฟักทองค่อนข้างแข็งนะคะ สามารถปอกออกได้เลยนะคะ ตรงนี้ตามชอบได้เลยนะคะ บางท่านชอบแบบปอกเกลี้ยงๆนะคะ แต่แอดมินใช้วิธีการปอกบ้างเล็กน้อยนะคะ ใส่ฟักทองลงไปนะคะ เกลี่ยตัวฟักทองให้จมกะทินะคะ จากนั้นทำการปิดฝาไว้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ตัวฟักทองนะคะ สุกอย่างทั่วถึงกันนะคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ฟักทองนะคะ เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเนื้อเริ่มมีความใสขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย จากนั้นแอดจะทำการปรุงรสแล้วนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลาเราแบ่งไว้นะคะ ใช้2ส่วนนะคะ ตอนที่ใส่ผัดกับหมูและตอนใส่กับตัวแกงอยู่นะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกหยวกค่ะ พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะคะ ตรงนี้พริกหยวกหรือพริกชี้ฟ้านะคะ มีแบบไหนใส่แบบนั้นได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ต้มไปเรื่อยๆสักครู่หนึ่งนะคะ จนกระทั่งทุกอย่างสุกดีนะคะ จนฟักทองได้ที่และตัวใบมะกรูดแล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกหยวกนะคะ ส่งกลิ่นหอมได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ จากนั้นทำการใส่ใบโหระพาได้เลยค่ะ คนให้ตัวใบโหระพานะคะ โดนน้ำแกงนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากใบโหระพาสุกแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถทำการปิดแก๊สได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของแกงกะทิหมูใส่ฟักทองนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ พร้อมกับไข่เจียวสักฟองนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ของเราด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีเมนูไหนแนะนำที่อยากให้แอดมินทำนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ